The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดรพีระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะฮะ กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางช่องทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะครับ หรือว่าจะรับชมรับฟังกันสดๆได้ทาง Facebook Fanpage เอ่อ วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ทุกวันศุกร์ครับ เราจะมาพบกันช่วงบ่ายๆนะฮะ สองโมง สองโมงครึ่งถึงสามโมงโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆบ้างนะครับ กับรายการก็ต้องเท้าความก่อนนะฮะ ว่าหลังจากที่ผมเจอ inbox น้องๆถามคำถามหลายๆคำถามเข้ามาทุกวันเนี่ย ผมก็พยายามตอบแล้วเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันจะดีกว่าไหม ถ้าเรามีรายการที่มานั่งไล่ตอบคำถามที่น่าสนใจที่เราได้มาใน inbox ความตั้งใจก็คือทุกคนเนี่ยที่เสียสละเวลานะครับ ติดต่อเข้ามาใน inbox เนี่ยเพื่อจะมาหาคำตอบหรือหาคำแนะนำเนี่ย ผมเห็นนะครับว่าทุกคนเดือดร้อนจริงๆ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ บางอย่างคำถามเดียวกันน่าจะมีคนอื่นที่อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเอามาตอบ ก็จะเป็นคำถามที่ถามมาใน inbox จริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานผมนะฮะ โปรดิวเซอร์ผมก็จะเป็นคนถาม ก็คือเล่าเรื่องต่างๆที่น้องๆถามเข้ามาเนี่ย ให้ผมฟังแล้วก็พวกเราก็ฟังไปพร้อมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าแนวทางเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ผมคิดยังไงเห็นอะไรและให้ทางเลือกอะไรบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ อยากให้พวกเราตั้งใจไว้ก่อนเลยว่า ผมคงไม่บอกว่าจะต้องทำยังไงแบบไหน ผมคงเสนอแค่ทางเลือกเท่านั้นเอง และเราต้องการให้ทุกคนเลือกทางเดินนั่นเองนะครับ ไม่ได้หมายความว่าผมบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ตามผมทั้งหมดนะฮะ ทุกคนยังมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจบนพื้นฐานของชีวิตของตัวเองเสมอ วันนี้คัดมาแล้ว สามคำถามนะฮะ เราเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับ
เรื่องแรกนะฮะปัจจุบันนี้เขาอายุ
ฮะ
สี่สิบ บวกๆนะครับ ทำงานอยู่บริษัทฝรั่งก็โอเคดี
ครับ
แต่ตอนนี้มีเจ้าของใหม่มา เทคโอเวอร์ นโยบายหลายอย่างก็เปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ออฟฟิศรับงานทั่วเอเชีย ก็มีโปรเจกต์หลายประเทศ ตัวเองก็ทำโปรเจกต์ในต่างประเทศ พอมาถึงปีนี้เป็นปีที่สาม
อืม
เจ้าของใหม่มาก็จะให้ออฟฟิศในกรุงเทพเนี่ยทำโปรเจกต์เฉพาะคนไทยเท่านั้น
อืม
ซึ่งส่วนตัวก็ยังอยากที่จะทำโปรเจกต์นอกประเทศไทยอยู่ ก็เลยไปคุยกับเจ้านาย
ฮะ
เขาก็เลยบอกว่ายังไม่รู้จะให้ทำอะไรต่อ หลังจากโปรเจกต์ที่ทำอยู่เนี่ยจะจบผม เราก็เลยรู้สึกโหวงโหวง ตอนนี้ได้ offer จากที่อื่นแล้วด้วย ได้เงินเดือนเพิ่ม
อืม
แต่ว่าเพิ่มแค่หลักพันนะครับ อยากจะรับ offer นี้ เพราะเป็น offer เดียวที่มีมา งานเป็นโปรเจกต์คล้ายๆของเดิม
อืม
แต่คนละอุตสาหกรรม มีการทำงานโปรเจกต์นอกเมืองไทยด้วย คิดว่าควรจะลองไปเสี่ยงดูไหมคะ
ฟังจากสิ่งที่น้องเขา เล่ามานะครับ ผมว่าจับประเด็นได้ไม่ยากนะ จริงๆน้องคนนี้เนี่ยรู้สถานการณ์ของตัวเองดีมากนะครับ อันนี้ต้องชมเลยนะครับว่า น้องท่านนี้เนี่ยน้อยคนที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร แล้วก็ หลายคนก็ยังงงๆอ่ะ อย่างเช่นเราเราจะเปลี่ยนงานดีไหมหรือไม่ดี ซึ่งเคยพูดไปในหลายๆครั้งแล้วเนี่ย เขายังจับสัญญาณไม่ได้ว่าสัญญาณอะไรที่เร่งปฏิกิริยาให้เราต้องเตรียมตัวเปลี่ยนงาน สถานการณ์ของเขาอ่ะ เขารู้แล้วนะครับว่ามันมีอะไรมาเร่งให้เขาต้องรีบตัดสินใจ หนึ่งนะครับ เราทวนไปด้วยกันนะครับ หนึ่ง งานที่เขาอยากทำเนี่ย ที่ปัจจุบันมันจะไม่มีให้ทำแล้ว เขาชอบทำงานโปรเจกต์ต่างประเทศ แต่ตอนนี้เหลือแต่โปรเจกต์ในประเทศละ สัญญาณอันตรายที่มันเป็นตัวบอกเหตุก็คือการมาของเจ้านายใหม่ใช่ไหม มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คืองานในประเทศ จะเหลือแต่งานในประเทศเท่านั้น งานต่างประเทศก็จะลดลงนะครับ แล้วอันถัดมาก็คือ พอไปถามนายส่วนตัวของตัวเอง เจ้านายที่ตัวเองทำงานด้วย เจ้านายก็ อึ้ง แล้วก็ตอบไม่ได้ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โดยสถานการณ์เนี่ยยังตีมึนอยู่เลยว่า เอ้ย ออกแบบลูกเทาๆ จะออกบวกหรือลบตอบไม่ได้ ผมว่าเสี่ยงนะ ขนาดเจ้านายที่เรา report โดยตรงเนี่ย ยังตอบไม่ได้อะว่าทิศทางองค์กรจะไปแบบไหน และจำนวนงานลดลงด้วย หวยอาจจะออก ถึงเราเป็นคนต้องไปหรือยังไง หรือเราจะถูกเทหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ มันก็เลยเป็นคำถาม question mark นะ เป็นคำถามเครื่องหมายคำถามในใจของน้องท่านนี้ ผมเชื่อว่า จริงๆอ่ะน้องอ่ะมีคำตอบอยู่แล้วแหละว่าจะไป เพียงแต่ว่าอยากให้มีใครสักคนหนึ่งใช่ไหม มาช่วย คิด มาช่วยให้มุมมองที่อาจจะมองข้ามไปใช่ไหมครับ สำหรับกรณีนี้ ผมมองอย่างนี้นะ น้องคนนี้ สี่สิบ บวกๆนะครับ ไม่เกรงกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่กลัวที่จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อันนี้เยี่ยม เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืองานต่างประเทศ แต่ที่นี่ไม่ให้ ที่ใหม่เสนอมาเป็นยังไงบ้าง ลองมาดูนะครับ เปลี่ยนงานได้ ได้ทำงานลักษณะเดิม และได้ทำงานโปรเจกต์ต่างประเทศด้วย แต่คนละอุตสาหกรรม ถ้ามองในเชิงของการเปลี่ยนงาน ในแง่เนื้องานถือว่าดี เพราะว่าอะไร การเปลี่ยนงานครั้งนี้ ไม่ ไม่พูดถึงเรื่องเงินนะ เอาแค่เนื้องานก่อนนะ ดีตรงไหน ได้ทำงานโปรเจกต์ต่างประเทศ อ่า มันก็ ดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะเดิมไม่ได้ทำแล้วนะครับ อันที่สอง นะครับ ได้ทำในอุตสาหกรรมใหม่ด้วย เอ้า การทำงานในอุตสาหกรรมใหม่ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นด้วย โดยยังใช้พื้นฐานจากประสบการณ์เดิมที่เราเคยมี อันนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ อันถัดมาการเปลี่ยนงานครั้งนี้ในแง่ของเงิน ได้เพิ่มขึ้นหลักพัน ก็ถือว่าไม่แย่ เพราะว่าการที่น้องต้องเปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ บวกกับการต้องทำงานในบริบทที่ต่างอุตสาหกรรม ซึ่งอาจจะไม่มีประสบการณ์มาก่อน บริษัทใหม่ยินดีที่ให้เงินเพิ่มขึ้น ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้ไม่ได้มาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย หรือได้เท่าเดิมนะครับ และที่สำคัญการเดินทางที่ทำงานใหม่ แลดูไกลสักนิดนึง แต่เขาก็มีรถรับส่ง ดังนั้นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนงานในเรื่องของการเดินทางเป็นศูนย์นะฮะ อันนี้แหละอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นแล้วก็คิดตามกันเนาะ เวลาเราจะเปลี่ยนงานนะครับ น้องๆจะเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย บางทีได้เงินเยอะ แต่ปรากฏว่าเงินไม่เหลือ เพราะน้องไม่ได้ดูค่าใช้จ่ายที่จะตามมาด้วย น้องๆหลายๆคนตกหลุมพรางการเปลี่ยนงานได้เงินเดือนเยอะมากนะครับ แต่แต่เงินไปหมดกับการเดินทาง เพราะว่าที่ทำงานใหม่ไกลไกล ไกลไม่พอน้องดันเอาไปซื้อรถอีกนะครับ มีค่าน้ำมันอีก หรือมีรถอยู่แล้วก็ต้องมาจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มอีก มันก็เลยไปไม่ได้ไงนะครับ เปลี่ยนงานปุ๊บ suffer เลย ได้เงินเยอะแต่ไม่มีเงินเหลือนะฮะ สรุปของน้องท่านนี้ผมว่านะ ในแง่ของการเปลี่ยนงานเนื้องานผมว่าดีแล้วล่ะ แล้วน้องเขาก็บอกเองว่าโดนใจตรงใจนะครับ อันที่สอง plus point ของเนื้องานก็คือได้ทำงานในโปรเจกต์ที่ เอ่อ อุตสาหกรรมใหม่ ไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะครับ และ offer ที่เสนอให้ โอ้โห ได้เงินเพิ่มขึ้นถึงจะเป็นหลักพันก็ไม่เป็นไร ไปแล้วก็ถือว่าโอเคกว่าย้ายงานแล้วเท่าเดิมเนาะ ผมเชื่อถ้าเกิดย้ายงานแล้วได้เท่าเดิมอ่ะ น้องอาจจะไปก็ได้นะ เพราะว่าดูจากเนื้อความทั้งหมดแล้วเงินไม่ใช่เป็นปัญหาหลัก ปัญหาหลักคือความไม่มั่นใจกับที่ทำงานปัจจุบัน และเรื่องที่ไม่ได้ทำงานโปรเจกต์ต่างประเทศมากกว่า อันนี้ผมผมดูจากมุมมองตรงนี้นะครับ ก็สรุปอย่างนี้แล้วกันนะฮะ บทสรุปของเอ่อโจทย์ของน้องท่านนี้นะครับ ผมว่าเอ่อในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะครับ แล้วการไปต่อมันน่าจะได้ในสิ่งที่น้องอยากได้ทันทีนะฮะ แต่ส่วนไปแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เราต้องไปเรียนรู้กับสังคมทำงานที่ใหม่ แล้วก็เรียนรู้เพื่อจะทำงานกับเขากันใหม่เนาะ เพราะว่าการย้ายงานเราจะเอ่อประมาทไม่ได้นะครับ ทุกที่ที่ไปมันก็ต้องปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ทันด้วย วัฒนธรรมสังคมคนที่เราต้องไปเจอมันไม่เหมือนที่นี่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าอายุน้องมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าประสบการณ์ไม่น้อยอยู่แล้วแหละ การปรับตัวแล้วก็เบลนไปกับองค์กรใหม่ไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับการเปลี่ยนงานที่จะถึงนะครับ ถ้าเปลี่ยนนะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้อวยพรให้สถานการณ์คลี่คลาย ตัดสินใจให้ดีแล้วกันนะฮะ เพราะคนที่รู้ข้อมูลที่ดีที่สุดก็คือตัวน้องเองนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกได้ครับ ในยามที่เราทำงานหนักแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้นะครับ ผมว่าเราก็คงต้องดูตามข้อเท็จจริงก่อนว่าเราหนักคนเดียวไหม เอางี้กันนะ เช็คก่อน ถ้าทั้งองค์กรเราหนักอยู่คนเดียว กูหนักอยู่คนเดียว โอ้ย อันนี้แม่งต้องคิดแล้ว ทำไมอะไรก็กูใช่ไหม อาจจะพูดกันหยาบๆนะ แต่ถ้าหัน หันซ้ายหันขวาไปทุกคนก็ยังมีคนบางคนที่เขาหนักกับเราอยู่ ก็ต้องกลับมาดูแล้วว่า เออ มันเป็นสถานการณ์ชั่วคราวหรือเปล่า หรือถ้าแบบว่าน้องหลังแอ่นมาตลอดหลายปี โอ้โห ผมว่าไม่ต้องรอหลายปีหรอก ถ้าเป็นใครก็แล้วแต่หลังแอ่นเกินหกเดือนต้องคิดแล้ว หนึ่ง งานที่ทำอยู่มันมีวิธีที่ดีกว่าเดิมไหม ที่จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาน้อยลง ทำงานให้มันดีกว่าเดิม ไวกว่าเดิม มีวิธีไหม มีตัวช่วยไหม ถ้าเกิดว่างานมันเยอะมาก ตัวช่วยก็ไม่มี แล้วต้องหนักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็คงต้องคุยกับเจ้านายก่อนไหม มันจะหนักไปถึงเท่าเมื่อไหร่ ยังไง และมันจะมีอะไรมาช่วยเราบ้างไหม อันนี้ผมว่ามัน มันมีสเต็ปที่เราต้องเดินต่อเนาะ ถ้าเราบอกว่าใช้ความรู้สึกตัดสินว่า เออ งานมัน มันหนัก มันไม่ยุติธรรมกับชีวิต ชีวิตมันแย่อย่างเงี้ย ผมว่าถ้าเราคิดอย่างนี้เมื่อไหร่ก็คือมันก็คือมีคำตอบเดียวนั่นแหละ ก็คือบ่น แล้ว solution คืออะไร เราอยากได้อะไรอะกับการ การที่เราตั้งคำถามอย่างเงี้ย งานหนัก ท้อ เหนื่อย ไม่ไหว เครียด มันก็จะมีซีรีส์ของมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ยังวนอยู่ในอ่าง อยู่ในวังวนที่เราหาคำตอบไม่ได้ แต่ถ้าเราเลือกที่ว่า เอาวะ งานมันหนัก คำถามที่เราต้องถามตัวเองใหม่ ทำยังไงให้งานที่มันหนักเนี่ยมัน มันน้อยลงได้ไหม หรือมันเบาลง หรือมันเร็วกว่านี้ได้ไหม ทำงานยังไงให้มันเร็วขึ้น มีวิธีไหนบ้างไหมที่เพื่อนเราจะแนะนำเราได้ หรือใครที่อยู่ในองค์กรเดียวกับเราอะ ที่เขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา แล้วทำงานได้ไวกว่าเดิม หรือไวกว่าเรา หรือมีความสุข ทั้งๆที่งานมันหนักเขาทำยังไง แต่บางคนตก ก็ ก็ ก็น่าสงสารนะ มันไม่มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กร คือเขาหนักอยู่คนเดียว ถ้าหนักอยู่คนเดียวน้องต้องรีบละ ต้องรีบตัดสินใจละ จะเอายังไงกับชีวิตนะครับ โดยขั้นตอนเอางี้ เพื่อไม่ให้วกวน ผมว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ หนึ่ง คุยกับเจ้านายก่อนเลย คุยกับเขาตรงๆ แต่อย่าใช้อารมณ์ไปว่ากล่าวเขาอะไรอย่างเงี้ย คุยกับเขาด้วยสถานการณ์ความเป็นจริง เราหนักตรงไหน เราติดปัญหาตรงไหน และเราขอให้เขาช่วยตรงไหน ถ้าเราไปบ่น พี่ทำไมพี่ให้ผมทำงานหนักเงี้ย ทำไมผมต้องเหนื่อยคนเดียว ก็บอกได้เลยว่า end game แน่นอน หนึ่ง เขาไม่ช่วย ไม่ช่วยเราด้วย สอง เกลียดเราหนักกว่าเดิมอีก แล้วเราจะอยู่ยังไงนะฮะ แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย งานมันหนัก เราไม่ไหว พี่ครับ ผมไม่ไหวจริงๆ ช่วงนี้ ผมทำแบกมาเยอะละ พี่ช่วยแนะนำผมหน่อย ทำยังไงให้งานตรงนี้มันไวกว่าเดิม ผมคิดไม่ออก เอาเขามาเป็นพวกดีกว่า ให้เขาแนะนำนะครับ แต่ถ้าเขาบอก เอ้ยน้อง พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ คือสถานการณ์คือเจ้านายก็ ก็หนักกับเราไปด้วยใช่ไหม ก็คงต้องรวมหัวคุยกันแล้วแหละพี่เราจะมีทางเลือกอื่นไหม ที่จะทำงานให้มันดีกว่านี้ หรือเราคุยกับผู้ใหญ่ไหม ขอรับคนเพิ่มหรืออะไรก็ว่าไป แต่ถ้าทั้งหมดทั้งปวงเราพยายามคุยแล้ว ช่วยคิดช่วยหาทางเลือกแล้วมันไม่มี อันนี้เราจะตัดสินใจ step ถัดไปได้แล้วว่า เฮ้ยเราควรจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่อง มันเป็นไปได้อะผมเชื่อว่าในวงจรชีวิตเรามันคงไม่มีใครสบายใจหรอก เวลางานมันหนักอะมันก็คงต้องเซ็งต้องเครียดบ้างแหละบางทีหันไปอยากจะไปพักผ่อนบ้างเห็นเพื่อนแผนกนู้นไปปาร์ตี้สังสรรค์กันเห็นคนนั้นไปเที่ยวสงกรานต์ได้เราไปไม่ได้มันก็น้อยใจเป็นธรรมดานะครับ แต่อย่าเอาปัญหาชั่วคราวมากลายเป็นปัญหาถาวรนะบางทีเราปัญหาชั่วคราวมาทำให้เราหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายแล้วทำลายตัวเองเนี่ยตกงานเอาง่ายๆนะน้องนะเอาเป็นว่าสอง step ก่อนคุยกับนายหาทางรอดหาทางรอดร่วมกันเนาะหาแนวทางร่วมกันถ้าหาไม่ได้ step ถัดไปเราก็คือต้องวางแผนชีวิตตัวเองแล้วแหละว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะยาวอีกแค่ไหนถ้ามองไปไกลแล้วโอ้แม่งต้องยาวเป็นปีแน่นอนเราก็คงต้องเตรียมขยับขยายแล้วนะครับไม่งั้นก็คงจะอยู่แบบ suffer อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วบอกได้เลยคนที่ห่อเหี่ยวอ่ะท้อแท้ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดไม่เปลี่ยนวิธีการมันจะยิ่งเหี่ยวหนักกว่าเดิมอีกนะฮะสุดท้ายความสามารถที่มีมันก็จะหมดไปเพราะหมดใจนั่นเองเนาะแล้ววันที่เราอยากจะย้ายงานในวันที่หมดใจอ่ะมันจะไปไม่ได้ไงเพราะถ้าน้องอยู่อาการฝ่อท้อแท้ห่อเหี่ยวไปสมัครงานที่ไหนอาจจะหลุดเข้าไปสัมภาษณ์ได้แต่ไปเจอผู้สัมภาษณ์มันก็เขาก็จะเห็นนะว่าเราอยากจะได้งานเพราะเรามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะหนีอ่ะแล้วจะโดนจับไตได้อีกมันก็จะเปลี่ยนงานยากขึ้นไปอีกนะครับเปลี่ยนโหมดก่อนแล้วกันมองทุกอย่างว่ามันมีทางรอดก่อนไปคุยก่อนไม่ work แล้วค่อยมาว่ากันแล้วเดี๋ยวมาปรึกษากันใหม่ก็ได้นะฮะลองไปคุยก่อนนะครับ
ถ้าทำงานแล้วผลตอบแทนไม่โอเค ควรทำยังไงดีครับ
อืมผลตอบแทนไม่โอเคเราต้องถามตัวเองก่อนว่าไม่โอเคในแง่มุมไหนครับตอนที่เขารับเราเข้ามาทำไมเราโอเคล่ะอ่าต้องผมต้องถามอย่างนี้ก่อนไม่ได้กวนนะ <laughs> ต้องถามความเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นทุกคนมีสิทธิ์พูดอ่ะผลตอบแทนทำงานแล้วผลตอบแทนไม่โอเคเราไม่โอเคจากอะไรอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับผลตอบแทนต้องถามก่อนไม่งั้นเราจะหาคำตอบแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะครับผมมีสิทธิ์พูดได้หมดนะวันนี้ผมทำงานผลตอบแทนไม่โอเคแล้วมันไม่โอเคจากอะไรล่ะประเด็นไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าผลตอบแทนไม่โอเคบ้างโดยทั่วไปเหรอผลตอบแทนไม่โอเคมันเกิดจากสถานการณ์อะไรได้บ้างถ้าเป็นจากตัวเองเนาะก็คือภาระค่าใช้จ่ายเราเยอะขึ้นนะครับอัตราการถีบตัวของค่าใช้จ่ายแล้วก็ภาระความรับผิดชอบมันสูงนะครับแต่เงินเดือนมันขึ้นมันไม่ค่อยขึ้นแล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อัตราการใช้จ่ายภาระมันเริ่มใกล้กับเงินเดือนที่ได้อันเนี้ยผลตอบแทนไม่โอเคละอันเนี้ยใช่เลยน้องถึงจุดนั้นแล้วยังถ้าทุกคนเนี่ย ถึงจุดนี้นะ อันนี้อันตรายแล้ว จริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าทุกคนน่ะ พลาด ที่ปล่อยให้ตัวเองบางครั้งเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันวิ่งนำหน้าในอัตราเร่งใกล้กับรายได้ มากเกินไป มันถูกบังคับด้วยกลไกของการมีชีวิตอยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะมี รายได้ที่มากขึ้น มันไม่ผิด แต่ว่ารายจ่ายมันตามหลังเราอยู่เสมอใช่ไหม นั่นก็คือเป็นจุดหนึ่งที่บีบให้เราต้องเปลี่ยนงาน จริงๆอ่ะผมว่าการเปลี่ยนงานอ่ะมันเป็น มันเป็นกลไกทางธรรมชาติของคนทำงานอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็การพัฒนาตัวเองมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้ว ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองการเปลี่ยนงานก็จะเกิดยากขึ้น ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองการที่จะได้เงินเดือนมากขึ้นมันก็จะเกิดยากขึ้นเช่นเดียวกัน ทำไมสองตัวนี้มันต้องทำแฟกต์ความเป็นจริงก็คือค่าใช้จ่ายมันตามก้นเราอยู่ไง เราโตขึ้นเรามีเรากินมากขึ้น เราอยากได้ของมากขึ้น เราอยากมีอยากได้อยากซื้อรถอยากซื้อโทรศัพท์ อยากซื้อเสื้อผ้าดีๆ อยากอยู่ บ้านหลังใหญ่มากขึ้น อันนี้เป็นความอยากซึ่งเป็นซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้ว วันที่เราต้องมีครอบครัวค่าใช้จ่ายก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วย นี่คือเรื่องที่มันผลักดันให้เราต้องพัฒนาตัวเอง และเป็นเรื่องผลักดันที่เราต้องเติบโตก้าวหน้า เพราะภาระมันตามหลังเราอยู่ นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่อยากเติบโตก้าวหน้า ไม่อยาก พาตัวเองมาอยู่ในจุดที่มันสูงกว่าเดิมอ่ะ เราจะเจอภาระค่าใช้จ่ายอ่ะ แซงเรา และวันนั้นแหละ เราจะขยับตัวยาก เราจะเหมือนคนจมน้ำอ่ะ แต่ไม่ตายอ่ะ แต่สำลักอยู่นั่นอ่ะ นะครับ แล้วก็ทุรนทุรายด้วย อันนี้คือเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ทำให้หลายคนเนี่ย พอถึงตรงนี้ปุ๊บกำลังทุรนทุรายสำลักน้ำเนี่ย ไม่กล้าเปลี่ยนงาน เพราะว่า ภาระหนี้สินเรื่องเงิน มันมากเกินจะแบกรับความเสี่ยง ถ้าต้องเปลี่ยนงาน เนี่ยเราทำตัวเองทั้งนั้นนะครับ อย่าให้ถึงจุดนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ค่าใช้จ่ายภาระทุกทุกอย่างเนี่ย เกือบเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแล้วนะ ผมว่าถึงเวลาแล้วแหละ เราต้องขยับ แปดสิบ นี่ถือว่าช้าด้วยซ้ำนะ จริงๆมันตั้งแต่ ห้าสิบ แล้วนะ ถ้าค่าใช้จ่ายทุกอย่างขึ้นมาถึง ห้าสิบ เนี่ย ต้องรีบวางแผน ต้องรีบพัฒนาตัวเองรอไว้เลยนะ ต้องหาที่ขยับทันทีนะ ถ้ามาถึง แปดสิบ นี่โคตรเสี่ยงละผมว่า แต่ถ้า หนึ่งร้อย นี่ เกมโอเวอร์ ถ้ายังกลัวไม่กล้าเปลี่ยนงานอยู่ก็จบ ก็ต้องทำใจ ไม่งั้นก็ต้องหาทางทางอื่นโดยการจำหน่ายทรัพย์สินที่ตัวเองมีออกไปที่ไม่จำเป็นทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นจำจำหน่ายไว้ก่อน ไม่งั้นมันไม่มีช่องว่างให้เราหายใจในเรื่องเงินนะฮะ เรื่องเงินเรื่องใหญ่ ยังไงก็มีปัญหาแน่นอน ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินกระทบเรื่องงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กระทบเรื่องจิตใจด้วย ใจมันจะไม่นิ่ง งานมันก็จะไม่นิ่งไปด้วย คุณภาพงานก็จะแย่ตามไปนะครับ แล้วก็จะพาตัวเอง เสียหายไปด้วยนะคะ
คำถามสุดท้ายครับก่อนจบรายการวันนี้นะฮะ
ครับ
มีบอกว่าปีนี้เพิ่งถูกปรับเงินเดือนประจำปีไป แต่ว่าพอปรับแล้วเนี่ยรู้สึกเฟลมากเสียใจอยู่ภายใต้ความปกติ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าได้น้อยกว่าที่คาดหวังมาก
อืม
หน้างานเยอะกว่า
ครับ
หัวหน้าเรียกใช้เยอะกว่า ช่วยงานทุกอย่าง นอกเวลาไม่เคยถามหาโอที
ครับ
แต่ตอนปรับเงินเดือนเนี่ย
โอ้โฮ
ได้น้อยกว่าเพื่อนระดับเดียวกันที่มีปัญหาในงาน งานผิดก็บ่อย
อืม
เรียกคุย โดนเรียกคุยก็บ่อย แต่คนที่มีปัญหาแบบนั้นเนี่ย
อืม
กลับได้เงินเดือน ปรับเงินเดือนมากกว่าเขาอีก กรณีแบบนี้เนี่ยเกิดจากอะไร แล้วก็เบื้องต้นเนี่ย
อืม
อยากจะไปขอดูใบประเมินผลด้วยว่าตัวเองเนี่ยทำไมโดนประเมินแบบนั้น แล้วเงินเดือนขึ้นแค่นั้นครับ
มันจบแล้วนะ ถูกเปล่า มันเหมือนเราถูกพิพากษาเรียบร้อยแล้ว เรื่องเงินเดือนขึ้น มันจบไปแล้วอะ ควรดูไหม ดูได้ ไม่ว่ากัน ดูได้ คำถามคือดูแล้วจะยังไงต่อ ผมต้องถามน้อง ๆ ทุกคนอย่างเงี้ย เงินเดือนขึ้นน้อยกว่าเพื่อน โบนัสได้น้อยกว่าเพื่อน ขอดูใบประเมิน ดูแล้วยังไงต่อ ช้ำใจ เสียใจ ท้อใจ หดหู่ใจ เอาไง หรือดูเพื่อจะแก้ไข หรือดูเพื่อจะแก้เกม ต้องเลือก ถ้าดูเพื่อแก้ไข ดูเพื่อแก้เกม ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะ เพราะมันรู้อยู่แล้วเราได้น้อยกว่าเพื่อน เนี่ยทุกวันนี้มันรู้อยู่แล้ว ได้น้อยกว่าเพื่อน ไม่ต้องดูก็ได้ แต่สิ่งที่ควรทำคืออะไร คุยกับเจ้านาย ว่าแนะนำเราหน่อยได้ไหม ถ้าปีหน้าเราอยากได้ผลประเมินที่ดีกว่านี้ หนูควรทำไงคะ ไปแบบนี้ดีกว่า แต่หลายคนเอาเนี่ยร้อยละเก้าสิบ ผมเจอสถานการณ์นี้ทุกปี ตอนทำงานประจำ มาร้องห่มร้องไห้บ้าง มาด่ามั่ง มาบ่นมั่ง ว่าทำไมได้น้อยโน่นนี่นั่น ทุกคนมาด้วยอารมณ์ แล้วเรา แล้วเจ้านายจะคุยเหตุผลได้ไหม โอ้โห คุยไปมันก็ไม่ฟังอยู่ดี สุดท้ายก็กว่าครึ่ง น้อยใจ แต่ก็อยู่ต่อ กว่าครึ่ง ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ปรับปรุงบ้าง อาจจะมีบางส่วนออกไปนะฮะ ก็ประมาณนี้ ออกไปประมาณก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เกินครึ่งอ่ะ คือบ่นๆไปก็อยู่ต่อ แล้วก็ทำแบบเดิมทุกปี ได้น้อย แล้วก็ท้อใจ หดหู่ใจ มาบ่น แอบด่านินทา แล้วก็อยู่ต่อนะครับ ไอ้กลุ่มบางกลุ่มก็ เอาโอเค สู้ไป ทำใหม่ มันก็จะมีอยู่สามกลุ่มประมาณนี้แหละ คราวนี้ถ้าเราไม่อยากจมกับลูปของเขาเรียกว่า the loop ก็คือมนุษย์เงินเดือนน้อย <laughs> มนุษย์เงินเดือนขึ้นเดือน เขาเรียกมนุษย์เงินเดือนขึ้นเงินเดือนน้อย มนุษย์โบนัสน้อยนะ เขาเรียก the loop นะ ถ้าเกิดไม่อยากอยู่ในวงนี้เนี่ย ยืดอกเชิดหน้าขึ้น ยอมรับความจริงว่าผลลัพธ์มันออกมาแล้ว อย่าไปฟูมไฟ อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ แล้วก็เดินหน้าหาทางออกด้วยการที่ทำความเข้าใจก่อน เค พี ไอ หรือจะ โอ เค อาร์ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้วัดผลในองค์กรอ่ะ แล้วก็วัดผลเราอ่ะ ปีนี้เขาว่ายังไง วางแผนว่าจะทำยังไง แล้วก็เข้าไปหาเจ้านาย ขอคำปรึกษา ถ้าปีนี้จะให้วินเรื่องนี้ เรื่องนี้ นี่ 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 พี่ หนูคิดมาประมาณนี้ พี่ช่วยแนะนำหนูเพิ่มเติมได้ไหมว่ามันมีอะไรที่จะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า ที่จะทำให้ปีเนี้ยหนูโอเคเลย เข้าเป้า ปังปังปัง อย่างเงี้ย คุย โพสิทีฟ ดีกว่า บางทีเราโดนว่าโดนบ่นบ้าง ก็ให้เจ้านายได้มีพื้นที่ให้เขาระบายบ้าง <laughs> ถือว่าช่วยกัน ช่วยกันให้เขาระบายบ้าง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยเนาะ ปรับความเข้าใจบางอย่างด้วย ผมว่า นายไม่ดี เราเองบางทีก็ไม่ดีกับเขาด้วย เราไม่ดีนายเองก็ไม่ดีกับเราได้ด้วย ถ้าเราคิดว่าการพูดคุยกับเจ้านายถึงแม้ว่าเขาจะว่าเรานะครับ เราก็ต้องมองว่าเฮ้ยมันก็จะมีโอกาสที่เราได้ ได้เข้าใจเขาบ้างว่าเขาว่าเราเรื่องอะไรนะครับ แล้วเราจะรับมือกับเขายังไง บางทีการรับมือกับเจ้านายในยุคนี้ที่หลายๆคนทำกันไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง การที่เขาว่าเราตำหนิเรา มันจะมองเห็นแล้วแหละว่าเขาว่าเราด้วยเลเวลของการมาด้วยอคติกี่เปอร์เซ็นต์ เช่น โอ้โห แม่งอคติ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราจะได้รู้ได้แล้วว่า อ้าว ชิบหายแล้ว มีเขาเข้าใจเราผิดแล้ว เขาคงไม่ได้ข้อมูลอะไรผิดๆมาแล้ว เราจะได้แก้เกมได้ไงว่า เฮ้ย ถ้าเขาเกลียดเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะทำไงนะครับ ให้มันพอทำงานกันได้ ให้เกรดเรามาเหลือสัก แปดสิบ จะได้มีช่องว่าง ยี่สิบ ให้พอไปกันได้ หรือถ้ามัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตรียมตัวแล้ว กูอยู่ไม่ได้ละ กูจะไปดีกว่า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เนี่ยบางทีก็ต้องวัดประหลอดกันบ้างนะครับ แต่อย่าแบบหนีใช้ระบบดึงเชงหนีหลีกอย่างเงี้ย ผมว่าไม่เป็น ไม่เป็นผลดีนะครับ ไม่เป็นผลดี อยู่ยาก แล้วที่สำคัญน้องคนเนี้ย เขาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนว่าเพื่อนน่ะเข้าหาเจ้านายใช่ไหม น้อง น้องเห็นเพื่อนเข้าไปหาเจ้านาย น้องอย่าไปตีความว่าเขาโดนด่าอย่างเดียวนะ เขาอาจจะคุยเรื่องอื่นก็ได้ บางทีการที่เพื่อนน่ะทำงานผิดพลาด แต่ว่าเจ้านายเรียกไปคุย มันอาจจะมีบางอย่างที่เขาปรับตัว สมมุติว่าเขาโดนเจ้า เอ่อ เจ้านายว่าว่า เออ งานมีปัญหา แล้วก็เรียกไปคุยเขาปรับปรุง แปลกนะ คนทำงานผิดพลาดแล้วปรับปรุงแล้วทำงานได้ดีขึ้นน่ะ เขา เจ้านายอาจจะเห็นว่าเขาพัฒนาได้ดี แต่คนที่ทำดีอ่ะ ไม่เคยโฆษณา ไม่เคยเข้าหา เขาก็อาจจะมองว่า เออ ไม่น่าสนใจก็ได้ คือบางทีถ้าเราทำงานดีอยู่แล้วอ่ะ เราต้องรู้จักโฆษณาบ้าง ต้องหัดเข้าหาบ้าง บอกเขาบ้างว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าเราเงียบแล้วเราคิดว่าเจ้านายจะรู้ว่าเราทำอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องยาก เขาคงไม่ได้มีเราเป็นลูกน้องคนเดียวเนาะ แล้วก็ที่บอกว่า โอ้โห เป็นคนจิตสาธารณะมาก ก็คือไม่เคยเบิก โอ ที ทำเพื่อองค์กร อันนี้ต้องยิ่งบอกเขานะ บอกเขาบ้าง เขาจะได้รู้ เขาจะได้รู้ว่าเราทำเพื่อองค์กร แต่ถ้าแบบเนี้ย มันน้อยใจไง ทำแล้วไม่ได้ดั่งใจอะ ทำแล้วเหมือนกับเสียใจอะ ทำเหมือนทำฟรีอะ เนี่ย พอน้องไม่พูดไง ก็เสียเปรียบนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ คนที่ทำดีอะ อย่าคิดว่าความดีที่ทำมันจะมีคนเห็นนะครับ ยุคนี้ ปิดทองหลังพระ น้องก็อยู่หลังพระตลอดไปนั่นแหละ ต้อง พี อาร์ นะครับ ประชาสัมพันธ์บ้าง ไม่ได้โม้ เพราะเราทำจริง ไอ้คนขี้โม้คือคนไม่ได้ทำ เราทำจริง เราต้องพูด การพูดเรื่องจริง ต่อให้คนอื่นว่าเราโม้ ก็เรื่องของมันไง ก็เรื่องของเขา ใช่ไหมครับ แต่ผลประโยชน์ที่เราควรจะต้องได้ก็คือ ผู้บังคับบัญชา คนในองค์กรต้องรู้ว่าเราทำอะไร ไม่ต้องโม้ แต่พูดความจริง นี่มันคือความแตกต่างนะครับ ไอ้พวกขี้โม้คือพวกไม่ได้ทำนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามผมได้นะครับ ดร.พีได้ในศุกร์หน้านะฮะ จะเอาเรื่องอะไรมาพูดคุยติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ ใครมีข้อสงสัยมีคำถามสามารถทักทายไปได้ที่ Facebook Fanpage มนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก